อัปเดต ลูกแมวนะคะที่แม่วารับมาใหม่นะคะ ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เด็กๆก็มีปัญหาเรื่องการมองเห็นแล้วก็การเดินนะคะ ตอนที่น้องนะคะอยู่กับเจ้าของเก่าอยู่ที่กรุงเทพ เขาก็เหมือน ขังน้องนะคะขังน้องไว้ ในห้องน้ำ แม่วาก็ไม่รู้นะคะว่าสาเหตุที่น้องมองไม่ได้มันสาเหตุโดยตรงนะคะว่ามันเกิดจากอะไร เราก็ไม่กล้าไปจี้ถามเขามากนะคะเพราะว่าเจ้าของบ้านนะคะที่เขา มาขอความช่วยเหลือให้แม่วาช่วยรับดูเด็กๆนะคะ เขาเองเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเขาก็จ้างแม่บ้านนะคะมาดูแลบ้านซึ่งแม่บ้านนะคะเป็นคนดูแลน้องเด็กๆนี่นะคะ แม่วารู้แต่เพียงคร่าวๆนะคะว่า เขาเอาขังนะคะเด็กๆเอาไว้ในห้องน้ำก็ไม่รู้ว่าขังนานแค่ไหน ขังแบบ ปิดไฟให้เด็กๆอยู่แบบมืดๆหรือว่า เปิดไฟให้เด็กๆอยู่ เพราะว่า ถ้าน้องนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับตาสักตัวสองตัวแม่วาก็จะไม่ค่อยสงสัยมากขนาดนี้แต่นี่น้องมีปัญหาหมดทุกตัวเลยนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับตาตาเป็นฝ้าหนาตาเป็นแผล ที่แม่วาพาไปหาหมอคุณหมอก็บอกว่าตาน้องติดเชื้อรุนแรงนะคะ แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่ายังมีความหวังนะคะที่ตาน้องจะไม่บอดเพราะว่าตอนที่คุณหมอนะคะส่องไฟไปม่านตาน้องขยายนะคะ เขาก็ยังมีความรู้สึกยังตอบสนองอยู่ คุณหมอก็ได้แต่บอกว่า ให้กินยานะคะเรารักษาค่อยๆรักษาให้ตรงฝ้าที่เป็นขาวๆที่ไปปิดตรงเลนตาน้องซึ่งทำให้น้องมองไม่ค่อยเห็นนะคะหรือว่าไม่เห็นเลยแม่วาก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่าแม่วารับน้องมาวันแรกเรารู้เลยนะคะว่าเขามองไม่เห็นนะคะเห็นก็อาจจะลางๆ ใช้ส่วนมากจะใช้ดมกลิ่นเอานะคะ แม่วาก็เอายานะคะที่คุณหมอมากินแล้วก็ ป้ายยานะคะเอายาหยอดตาเป็นแบบชนิดป้ายนะคะมาป้ายตาให้น้องตามที่คุณหมอบอกตอนนี้แม่วาก็คิดว่าน้องก็เริ่มดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าเลนตาเขาอะมองเข้าไปนะคะตอนแรกเลยจะไม่เห็นความใสนะคะจะไม่เห็นแววตาใส ตอนนี้ก็เริ่มจากที่เป็นฝ้าหนาๆก็เริ่มจางลงเป็น แบบมัวๆนะคะ แบบมัวๆแต่ก็ยังเห็นความใสของแววตานะคะ แล้วก็น้องตัวที่เป็นแผลนะคะ ตาเป็นแผลหลุมลึก แผลก็ค่อยๆตื้นขึ้นจากที่เป็นแบบลึกแล้วก็แดง ตอนนี้สีแดงก็จางลงแล้วนะคะ แล้วก็ตัวสีน้ำตาลที่น้องตาใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่ง วันแรกมาก็น้ำตาไหลตลอด แล้วก็มีเยื่อนะคะ เป็นคล้ายๆเยื่อข้นๆเหมือนหนอง หลุดออกมาด้วย แม่วาก็ ให้กินยาแล้วก็ ป้ายยานะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ เริ่มมองเห็นลางๆแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่ง แม่วาก็ปล่อยน้องนะคะ ออกมาเดินเล่น นี่นะคะ สังเกตดูดีๆ น้องตัวเทาๆ ตาก็ยังข้างในตาก็ยังขาว น้องตัวนี้ตาเป็นแผลนะคะ ข้างซ้ายของน้องเป็นแผลเป็นหลุมลึกเลย แต่ก็ตอนนี้เริ่มตื้นแล้วนะคะ ตัวที่ตาค่อนข้างที่มีปัญหาน้อยที่สุดนะคะ ก็คือตัวสีดำ ตัวสีดำนี่ก็เป็นฝ้าขาวๆ แต่ว่า เขาไม่มีแผล แล้วก็เป็นฝ้าน้อยที่สุดนะคะ เขาก็เลยแบบปราดเปรียวนะคะ ปราดเปรียว แรกๆมาเด็กๆนะคะ เขามองไม่เห็นก็ค่อนข้างที่จะหวาดระแวง ตอนที่แม่วาจะจับน้องนี่จับยากมาก น้องขู่แล้วก็หนีดิ้นนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มคุ้นกับแม่วาในระดับหนึ่ง แล้วก็ คิดว่านะคะ แม่วาคิดว่าน้องเริ่มมองเห็นลางๆแล้ว เพราะว่าเวลาแม่วานั่งนะคะ น้องๆก็จะเดินมาหาแม่วา นี่นะคะ น้องตัวดำที่ว่าตามีปัญหานะคะ แต่ว่าก็มีน้อยกว่าเพื่อน หลังจากที่เขากินอิ่มแล้วนะคะ ก็เริ่มรู้จักเล่นแล้ว มาแรกๆก็คงจะอาจจะ คิดถึงแม่นะคะ คิดถึงแม่เขาบ้าง แต่ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะลืมๆกันแล้วนะคะ กินอิ่มนอนหลับ ตอนนี้ก็ได้มีที่วิ่งเล่น ซึ่งเมื่อก่อนนะคะที่แม่วาทราบมาคร่าวๆจากที่เจ้าของบ้านเขาเล่าให้ฟังว่า แม่บ้านนะคะ เขาเอาไว้ในตะกร้า แล้วเขาก็เป็นคนเลี้ยง ใจของแม่วานะคะ คิดว่าที่เขาเอาไว้ในห้องน้ำเพื่อที่ จะไม่ให้แม่แมวนะคะ คาบลูกออกไปที่อื่น แล้วก็ที่เขาขังเอาไว้ในตะกร้า คิดว่าไม่อยากให้เด็กๆนะคะ ออกมาเดินเพ่นพ่านหรือออกมา เดินในบ้านก็เลยต้องขังน้องเอาไว้ เพราะว่า แม่บ้านนี่เขาไม่ได้อยู่ประจำนะคะ เขาไปกลับนะคะ คิดว่าเขาก็ 1อาจจะไม่เคยเลี้ยงแมว 2ก็คงคิดว่าทำแบบนี้แล้วคงจะสะดวกนะคะ แล้วก็ไม่เปรอะเปื้อน แต่ว่าในความคิดที่เขาทำแบบนี้ มันเหมือน ฆ่าแมวนะคะทางอ้อมทำให้เด็กๆนะคะ เขา ต้องมาเผชิญชะตากรรมแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สภาพน้องตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแม่วาก็ต้องยาหมดนะคะ เดี๋ยวแม่วาก็ต้องพาน้องนะคะ ไปให้คุณหมอดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แม่วาก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้มิ้วน้อยนะคะ ทั้ง 5แล้วก็แม่วานะคะ ขอบคุณทุกๆความเมตตาแล้วก็ทุกๆกำลังใจค่ะ